มา สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง Nobikim นะกูขอถ่ายประมาณสัก3 นาทีได้ไหม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับช่อง Nobikim นะครับวันนี้คิมได้ซื้อหมูกระทะมากินในวัดยั่วหลวงพี่เลยนะครับคือผมไม่ได้กินข้าวมาประมาณตั้งแต่เช้าแล้วทุกคนเนาะก็วันนี้ตอนเย็นจัดเต็มนะทุกคนหมูกระทะนะครับตอนนี้ไหม้แล้วนะครับผมดูเนื้อนะทุกคนหู ยังไม่สุกนะครับทุกคนใจเย็นนี่ชิ้นที่สุกเราตักมาในจานแล้ว ดูครับจิ้มซอสครับจิ้มซอส นี่ครับใครดูตอนกลางคืนนะครับผม หิวแน่นอนดูนะฮะ โอ้ ตับครับทุกคนตับหรือเลือดปะ น็อต
ตับ
ตับนะทุกคนตับเนาะ ไม่ได้กินตับไหน <coughs> ไม่ได้กินตับหมูมานานแล้ว กินตีนด้วยไหมล่ะครับ <laughs> ดูครับทุกคนคือมันน่าอร่อยมากครับเสียดายไม่มีโค้กเนาะ ปลาหมึกยางครับทุกคนปลาหมึกยาง ปลาหมึกยางนะครับผมทำไมถึงเรียกว่าปลาหมึกยางใช่ไหมครับ ดูครับทุกคนโคตรเหนียวอะ มันเหมือนยางในนะไอ้เหี้ยร้อนมันเหมือนยางในมากเลยทุกคนดูนะ ผักครับผัก
ใช่หมูกระทะ
ผักครับทุกคนผักนี่นะผม เสริมอะไรวะผักมันเสริมอะไรวะ
แคลเซียม
แคลเซียมนะครับทุกคน ผักบุ้งกับผักกาดนะครับทุกคน ดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยทุกคนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าทุกคนเห็นคลิปนี้ตอนไหนนะอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าอย่าลืมเห็นคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าเห็นคลิปนี้ตอนไหนนะครับคอมเมนต์บอกคลิปด้วยนะทุกคนเนาะ ชิ้นนี้นะครับผม ชิ้นนี้นะครับผมให้ทุกคนที่ดูอยู่ใน TikTok นะครับชิ้นนี้นะครับผมให้ทุกคนที่ดูอยู่ใน TikTok นะครับผม ชิ้นนี้เนาะ ให้คนดูนะครับที่ดูอยู่ใน TikTok โอเคทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ถ้าคุณชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย